ค่ะค่ะ เพิ่งเปิด ค่ะ ค่ะ วังหนึ่งหันเนาะค่ะ แม่ครูสิเว้าให้ฟัง วังหนึ่งหันปู่ให้เอิ้นนางรำขึ้นมา งวดก่อนลาวให้เอิ้นขึ้นมา ลาวให้คนละ 90 มันเลยออก 09 เนาะค่ะ แต่สำหรับงวดนี้ มื้อนี้นะคะ พอดีนางรำเพิ่นเอิ้นขึ้นมาหมดทุกคน ลาวให้เท่าใดฮู้จักบ่ค่ะ ให้ 17 บาท
17 บาท
ค่ะ 17 บาท แล้วก็ทอนพร้อม ลาวว่า คันบ่ทอน 3 บาท มันสิเป็น 17 ได้จั่งใด ลาวว่า ทอนมา 3 บาทก็มีความหมาย
มีความหมาย
แล้วเอาเงินทอนหมด ค่ะ เงินทอน 3 บาท 3 บาท หรือลาวว่าคัน 3 บาทนี่ คันบ่หักออก 3 บาท มันสิเป็น 17 ได้จั่งใด ลาวว่าจั่งซี้
ครับผม
หักให้มันออก บ่คือจั่งใด <laughs> พวกนี้มาตีกันเยอะ บัดนี้นางรำ 10 คน ลาวให้ 17 หมดทุกคน บัดนี้ของแม่ครูลาวว่า ให้แม่ครูพิเศษว่าซั่น เพราะว่างวดนี้ก็ถือว่าทำงานให้ปู่ดีจั่งซี้
ครับผม
ให้พวงมาลัยว่าซั่น ให้นางรำคนละ 17 แล้วให้แม่ครู 530,000 ว่าซั่น
500,000
เฮ็ดพวงมาลัย 530,000 เอาตีเอาเด้อบัดนี้ 530,000 แม่ครูก็บ่รู้คือกัน เว้าให้ฟังซื่อๆ นะคะ
ครับผม
เว้าให้ฟัง ก็สิว่าหาออกแล้วคือจั่งมาเว้า บ่แม่น อันนี้ก็คิดคือกันบ่ค่ะ 530,000 503 หรือว่า 543
ครับ
เอาแล้วแต่สิตีเอา อันนี้เว้าให้ฟังนะคะ
ครับ
ให้แม่ครู คันบ่มีแม่ครู มันก็บ่มีนางรำสิรำได้ แต่ว่าสำหรับนางรำปู่ให้คนละ 17 หมด ให้ 17 ทุกคน แต่ว่าแม่ครูให้พวงมาลัย 530,000 ระหว่างสิแหม เฮาเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้ 530,000 ให้เพิ่นไปตีเอาเนาะ ยิ้ม
ครับผม
เออ ก็ความอยากให้ได้เนาะค่ะ ก็เลยเว้าให้ทุกกีทุกกีฟัง <laughs> ให้เว้าให้ทุกมุมฟังค่ะ อันนี้ก็เพิ่นร่วมบุญมานะคะ ผ่านมาทางยิ้ม เดี๋ยวอ่านรายชื่อจักหน่อยเด้อค่ะ ใจเย็น ใจเย็น นางอาทิตย์ สมสะอาง
มาแต่ยโสธรวัน
เออ มา เพิ่นมาเพิ่นฝากไว้แม่นบ่
ครับผม
นางสาวคำดี โพธิ์ทอง นางทองม้วน โพธิ์ทองนะคะ ร่วมบุญกับปู่ ขอโชคขอลาภนำปู่นะคะ มาจากจังหวัดยโสธรเนาะค่ะ เพิ่นมาเมื่อคืนนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นร่วมบุญมา ฝากยิ้มไว้นะคะ อันนี้ก็ขอโชคกับปู่ยศอีหยังนี่
นะครับ
ยศ
ยศทน
ชื่อซุมื้อนี้ก็อ่าน
ยศทน
ยศทนบ่
แม่น
คุณยศทน ณ รงค์ธรรมนะคะ แล้วก็คุณธนสรนะคะ ณ รงค์ธรรมค่ะ ร่วมบุญมานะคะ จากยโสธรคือกันนะคะเพิ่นฝาก
ครับผม ก็บอกเพิ่นรออยู่ เพิ่นก็ว่าเพิ่นไปธุระทางอื่น
ค่ะ ค่ะ พร้อมกับคุณมัชฌิมาภูสัตสายนะคะ คุณมัชฌิมาภูสัตสายค่ะเพิ่นร่วมบุญมา 1,000 บาท นายพีรพัฒน์อ่อนสมเพียร 1,000 บาทนะคะ นายสุภกรอ่อนสมเพียร 1,000 บาทพร้อมเพื่อนอีกนะคะ 16 คน ร่วมสร้างร่วมถวายกับปู่ตานะคะ เป็นเงิน 3,230 ให้ทิปแม่ครู 200 ยิ้ม 100 นาคน้อย 100 ขายเหียน 100 วัน 100 นะคะ ยิ้ม 100
ขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วก็นาคน้อย กับขายเหียนเด้อคนละ 100 ก็มีวันนะคะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ คุณมัชฌิมานะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ คุณยศทนคือเก่านะคะ พร้อมกับคุณธนสรแม่นบ่
อันนี้อ่านนะครับ
อ่านแล้ว
ซุมนี้ค่อยๆอ่าน อันสองใบนะอ่านนะมั้ง เอาครับ
บ่ อันนี้จำนวน
ของยโสธรนะครับ
ยโสธร
ออกทางนั้นหน่อย
ยโสธรแม่นบ่
เออ แม่น
คือแสดงว่าอ่านแล้วอ่านอีกตัวนี้
ครับ
เอาวางไว้
เรียกสิว่าเบิ้ลมาเนาะ
อ่านแล้วอ่านอีก ฮ้อนจนหนูบ่ได้เปิดฮอดแอร์ โอ้ย ลืมเปิดแอร์ สำพอมันฮ้อน บ่เปิดฮอดแอร์ ปิดประตูเสย เย็นแต่แม่ครูฮ้อนมีพัดลม นางสาวจิตติมา ปะมันโตนะคะ ถวายปู่ 500 บาท ให้แม่ครู 300 ยิ้ม 200 นาคน้อย 100 ค่ะ นาคน้อย แล้วก็ยิ้ม 200
ขอบคุณครับ
ค่ะ อันนี้ก็นางปันนี ขันตีจิตนะคะ ถวายปู่ 500 ยิ้ม 200 แม่ครู 200 นาคน้อย 100 ค่ะ
วันนี้ช่องไกล
100 ยิ้ม 200
ขอบคุณครับ
ค่ะ นางหอมนะคะ ดีแป้นนะคะ ถวายปู่ 200 แม่ครู 100 ยิ้ม 100 ค่ะ
ครับ
นายสุพัฒน์นะคะ มีนายสุพัฒน์พร้อมครอบครัว ถวายปู่ 1,000 บาท ทิปปู่ตา 200 แม่ครู 200 ยิ้ม 200 ค่ะ
ขอบคุณครับ
และก็นางวัฒนา จิตตชัยนะคะ ร่วมบุญกับองค์ปู่ตาและแม่ครูนะคะ ทุกบุญนะคะ 2,000 บาท สาธุด้วยค่ะเด้อ
สาธุครับ
พร้อมกับนางพรพันธ์ สุตภักดิ์ ถวายปู่ 300 นะคะ แม่ครู 100 ยิ้ม 100 ค่ะ
ขอบคุณครับ
สาธุ ขอบคุณ ขอบคุณเอฟซีหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ร่วมบุญมา งวดนี้ขอให้เบิกบุญได้นะคะ เบิกบุญได้ งวดนี้ นางสรัญญา ทุมจันทร์นะคะ ผ่านมาทางแตงโม ร่วมบุญ 999 เนาะค่ะ 999 บาท ให้ทิปปู่ตา 200 แม่ครู 200 ยิ้ม 200 แตงโม 200 ค่ะ ยิ้ม
ขอบพระคุณครับ
แตงโม 2 ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ นางอุดม ชากลางนะคะ ร่วมบุญสร้างมหาเจดีย์ 3,000 บาท ให้ทิปปู่ตา 5,000 บาท โอ้ ปู่คือได้หลายแท้ว่า ให้แม่ครู 300 ให้แตงโม 300 มีแตงโมค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ แล้วก็มีนัชชา มีนาคน้อย การยาวมาคนละสองนะคะ เอาการยาวกับนาคน้อยคนละสอง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็มี ยิ้มนะคะ ยิ้ม200น้องไอ200วัน200เอก200นะคะ ยิ้ม200เอามา200
เดี๋ยวท่านเดี๋ยวผมแทน
เดี๋ยวอาทอนมาสักยิ้ม จะได้ให้น้องไอนำ
ไปครับ
น้องไอสองเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีเอกมีวัน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ เราสิอ่านเราแบบตีบแล้ว อ่านหมดแล้วนะคะเนาะ
ครับผม
ฟังเสียงปูก่อน ตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุนิมนต์พระชีพพระปูตาพระภูมิปูคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะกราบไหว้ เทพไทยเทวาทุกพระองค์นิมนต์ทั้งนั้นค่ะทั้ง ผู้ใดพญานาครักไม้เก้าอย่างและผู้เลือกปู่ทุกอย่างขอเจ้าพ่อมาหลอกมาไล่ มีสามีสัพพุทธัง
ขอบคุณค่ะ
สัพพุท
เออมามือมือขันวันนี้วันนี้เป็นวันที่16ใช่หรือไม่หรือ
ครับปู
เออมือนี่เป็นวันที่16กุมภาพันธ์2567นิมนต์องค์ปู่ตาปู่คือพระขาวพร้อมกับองค์ปู่ผู้ปู่บุญคุณเจ้าคือเจ้าท้ายเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะกราบไหว้คือใครคือไหว้ทุกพระองค์ ผมได้มากรากไม้พร้อมกับปักผ้าเนาะ
ครับปู
เออชาวอกชาวายคือใช้คือพร้อมกับองค์ปู่พญานาคอนันตนาคราชทุกโกทักนาคราชทุกหมู่เรา พญานาคเจ็ดเศียรของพระองค์เนาะเออเอาได้รับเลยคนรับรู้เมื่อไม่คู่ว่า ขอเบิกบุญได้หรือไม่งวดนี้ ประจำวันที่16กุมภาพันธ์2560ขอเบิกบุญขอเบิกทรัพย์สินเงินทองมาเฮ็ดมาสั่งมาหาเกลือพร้อมกับวัดวาอารามต่างๆได้หรือไม่ ท่านตอบว่าได้ ได้
สาธุสาธุปู
เออได้ได้ได้ว่าค่ะผู้ลงไปเอาได้ผู้เปิดทรัพย์สินเงินทองกรุสมบัติก็คือแม่ครูเนาะ
ครับปู
เออเอาองค์จำลองเพิ่มหมูจักว่าคำว่าจำลองน่ะ เออมันว่ามันตัวแค่หรอกตัวแค่เพิ่นรู้ขายรู้น่ะ องค์จำลองขององค์ปู่ท่าน ได้ดลบันดาลให้แม่ครู ได้พาลูกศิษย์ลูกหา ศิษยานุศิษย์ได้ร่วมสร้าง บุญสร้างกุศลทางวัดวาอารามให้เป็นตัวแทนขององค์ปู่ท่าน ทุกพระองค์ แต่ต้องเบิกทรัพย์สินเงินทองมาสร้างมันจังจะได้ บ่แม่นว่ามอมเมาผู้ใดบ่ได้มอมเมาให้ผู้ใดเรื่องการพนัน ขั้นว่าให้แบบนี้ลูกหลานสิเอาเงินใช้มาเฮ็ดมาสร้างมันบ่ลืม
ครับปู่
คือไปขายให้ขายหน้ากันยากอยู่เนาะ
ครับ
แต่บ่ท่านไทยนี่ก็ยังมืออยู่เรื่อยๆ
ครับปู่
คือไปขายให้ขายหน้ามาเฮ็ดบุญเพราะว่ายากอยู่ ตั้งแต่เอาไปจำรู้เรื่องกันนะเพราะเราไทยอยู่ให้หน้าฝาทาง
ครับปู่
ทั้งเฮียนทั้งชานน่ะนะ เฮ็ดจังได๋สิไปขายหน้ามาสร้างวัดได้บ้าน มันยากอยู่เรื่อยๆร้อยในร้านร้านในร้อยยังบ่มือเลย
ครับ
กับมืออย่างเดียวคือเบิกทรัพย์สินเงินทองได้ ก็คือการเบิกบุญ คำว่าเบิกบุญก็คือการที่เราสะสมสร้างบุญมา สร้างบุญมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วเพิ่นจังให้ออกมาได้ บ่แม่นว่าเฮาบ่สร้างบุญเฮามือจะคือเอา เห็นคนได้หลายก็ได้หลายรวมคูบเอาคุณน่ะ ไปญาติกับเป็นของผู้อื่นคือเก่ากันตัวของกับของบ่คือ ไม่ใช่หรือ จะให้เจรจาอะไรมากมายเนาะ
ครับปู่
มันเปิดกันคันดื้อ เห็นคนได้หลายกูก็จะได้หลายคือจังไรซื้อบัญชาหาบันดื้อเขาคือรวยคักแท้เขาคือได้คักแท้ไม่คู่มันได้มาจากไส มันมือดีอื้อหยัง คนเรามือดี ถ้าบ่มือดีคงจะบ่ได้แม่นบ่ลืม
ครับปู่
มือดี แล้วก็ทำดีด้วยแล้วก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็หูจักทำมาหากินด้วย แล้วก็มีความรับผิดชอบด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่งจะปรากฏให้เห็นอยู่ที่การกระทำของลูกหลานทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้ใดเคยดีก็ได้ดีผู้ใดเคยชั่วก็ได้ผลตอบแทน ตามกำลังที่เฮาเฮ็ดไป ผลบุญมันเกิดขึ้นสำหรับคนบุญเข้าใจงั้น ผลกรรม มันเกิดขึ้นกับคนที่ทำกรรมการเงินการงานคือกันถ้าเราทำงานดี เจ้านายเขาก็หักว่าเริ่ม
ครับปู่
เรามีความขัดทื่อต่อเจ้านาย เราเฮ็ดงานมีความขัดทื่อเงินสลึงเพียงบาทนี่ เพิ่นว่างไว้ก็บ่ไปยึดไปจับรู้จักหน้าที่รู้จักกตัญญูรู้คุณ ของเจ้านาย คนนั้นจะเจริญ แล้วกิจการงานจะของก็เจริญก้าวหน้าถึงเวลาเพิ่นยกขันให้เลยเริ่ม
ครับปู่
เงินเดือนก็เพิ่มให้เข้าใจงั้น
ใช่ครับ
ขั้นเฮ็ดหลอกๆแรกๆเฮ็ดงานพ่อแล้ว ตอนหน้ากูจังเฮ็ดรับหลังกูบ่เฮ็ด มันได้หรือ เจ้านายก็ต้องพิจารณาเหมือนกันหน้าไหว้หลังหลอกบางคนก็ไม่มีความจริงใจ คือคนนั่นน่ะเขาไม่นี่แหละ ผู้จริงใจกับมือผู้ว่าจริงใจกับมือ ผู้จะเคยกับทางกับมือผู้เฮ็ด แก้ผ้าเอาหน้ารอดก็มือไม่ใช่พ่อไม่รู้พ่อรู้หมดเพียงแต่จะพูดไม่พูดแค่นั้นลูกหลานก็เหมือนกัน คนที่อยากเคยอยากต่างพ่อก็รู้แต่บุญมากบ่ท่านฮอด มันก็เลยบ่ท่านได้เพราะว่าเฮาเพิ่งจะสะสมข้างบนบุญเก่าบ่มือบุญใหม่เพิ่งจะทำ บางเทื่อบางชื่อ มันก็เบิกบุญบ่ท่านได้ อย่าคิดว่าปู่ตาให้ทุกคน แม่พ่อให้ทุกคนแต่ไม่ได้ทุกคนเพราะอะไร เพราะเป็นผลบุญที่เฮาเฮ็ดนี่นะเขาได้ตามชวนแล้วลูกเด้อ เป็นอย่างนี้แหละเห็นไหมแม่ครูทำกี่วัดแม่ครูทำมานานหรือยัง พิจารณาดูนะลูกนะ
ครับปู
ถ้าเราไม่มีหัวเรือใหญ่ไม่มีผู้นำที่เข้มแข็ง เราก็ทำไปไม่ได้มันกับพัง มือจะพังกับพังแม่บ่เริ่ม
ครับปู
ต้องหนักแน่นแล้วก็นุ่มนวลด้วยเข้าใจไหมแล้วก็มี อรรถรส มีคำจากคำเว่ามีคำหวานเยี่ยมมีเสียงประชามีเสียงมวลอื่นโห่เชี่ยวบ่เฮ็ดให้ลูกหลานขี้เรือนนี่คือตัวแทนองค์ปู่ท่านเข้าใจยัง บ่แม่นว่า กูเอาตามอารมณ์กู กูอารมณ์บ่ดีละกูคิดกันมากกับผัวกูอยู่บ้าน กูคิดกันมากกับเมียกูอยู่บ้านกูถึงไม่ใช่อารมณ์ดูนี่ไม่ได้เด็ดขาด งานคืองาน เข้าใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่ เฮ็ดแต่เจ้าของ ทุกคนรวบรวมกันไม่ดูเป็นหนึ่งเดียวความสามัคคีอยู่ตรงไหน ต้องพิจารณาตัวเองทุกคนนะไม่ใช่ว่าให้ใครใคร บ่มันว่าเจาะจง พูดให้ทุกคนฟังคนเราจะร่วมงานกันได้ต้องเชื่อฟัง แล้วก็ให้ความคิดความอ่านไม่ใช่ว่าตัวเองจะถูกอย่างเดียว พ่อเวิร์กดูเนี่ย ถึงพ่อบ่ได้ย่างเป็นตัวโค้ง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 มา พ่อกับมือความสามารถคือฉันเห็นคือกันขั้นบ่แน่จริงบอกเลขว่าถือดอกยิ้ม
อืม
แม่งบอก
ครับ
คือเป็นบางงวดแต่ว่า ถึงว่ากระดาษเนาะ
ครับ
โอ้ยเยี่ยมได้เอาทุกงวดได้พอ
ครับ พยาบาลแม่ปู
นั่นไม่คำเบาก็ลูกหลานกระดาษเนาะโอ้ยพอจะว่าทองวดนี้ก็ถือพระ ให้คือเก่าแต่เรื่องพ่อเบาหยอก
ครับครับ
เบาหยอกแค่บอกไอ้ยัดตกใจเด้อ
ปูนายังไม่ไข่เลย
เยี่ยม
ครับ
ม่วนอยู่พ่อกะสิให้เยี่ยมคือเก่านั่นล่ะ
ครับปู
พ่อกะสิเลื่อนตำแหน่งให้เยี่ยมไปคุ้มพ้นใช่ปะ คุณพ่อยิ้ม
ครับ
โอ้ยเรียนกับแม่น่ะรอยิ้มก็ได้ กับมอมมอมโม ขักมันเนี่ยแล้วมอมโม ว่าหันเป็นกุ้งหรือเป็นมอมอะไร
โม่นี่เป็นมอมเลย
มอมโม โอ้ บ่ขุนพ้นไง ปากบานเพื่อเวอร์ก็มันคือคักเนาะเคยบอกเอ๊ะเคยบอกเอ๊ะก็คือเรียนตำแหน่ง โอ้ ว่ามันนุ่มพอถูกหรือ เออ การนุ่มคือหวานกับว่าเมืองนะเนาะพ่อจะเว่าหรือว่าหัวเว่ายังเรียกว่าใช่ เอาเขาเว่าเรื่องนี้แหละเรียกว่ามาตั้งแต่ ตรงหวัดเหมือนเรื่อง
ครับปู
คือเว่างั้น เออเมื่อนี้อยากฟังชักผู้ตาผู้ตาเขาเว่าให้เงินเสียงด้วย
ครับ
เว่าคอยว่าได้เงินเว้าแห้งๆให้ได้เงินเลย
ครับปู
มันก็เปิดแค่ได้ตัวเรียกตัวเบิกไม่คู่กับเว้าให้ฟังหรอก
ครับ
คือเว้าอื้อรำมือรำไรแม่นบ่ค่ะ เออมึงยังมาเจรจากันคือๆเออ มาปรึกษากันคือๆเรื่องมึงไม่คู่ว่าโค้งสุดท้ายเราเรื่องพอกับหูจักว่าโค้งสุดท้ายก็เรื่องมาปรึกษาหารือกัน แม่นบ่ฉันเรื่อง
ครับ
เพราะว่าปล่อยมานั่นอย่างไม่เรื่องนะเรื่อง
ครับปู
ปล่อยมาแต่ตองวดกูนะ
ไว้มาตะตองหมดติปู
แม่นเรื่อง
ครับปู
ตัวคนคือได้ว่าบ่แม่นน่ะ
สาธุสาธุครับ
ความแท้เรื่องหันเรื่อง
ครับปู
ทุ่มปล่อยไปนี่มือชิบเกิดชิบเก้าน่ะ
ครับ
เออเพราะว่าเบาไปคือเพราะว่า
ครับ
ไม่หันออกนะแม่เรื่อง
มันให้แม่นอีหลีบ่ปู
มันก็แม่นแค่ตัว
ครับปู
มันบ่แม่นผู้ใดคือเว้าเรื่องบ่แม่นเชียวเลย
ครับ
เออเรื่อง
ครับปูยิ้มกับว่าปูว่าจะศักดิ์สิทธิ์ละปู
แม่นเรื่องว่าแต่ก็คืองวันนี้ขั้นบอกว่าถึงนะ
ครับ ศักดิ์สิทธิ์คือเก่าละปู
ขั้นบอกว่าถึงนะผู้จ๋าเมื่อกู้ว่า ก็ได้ฮึดดีกัน กูคือเป็นเรื่องขายบัวฉันไม่คู่ว่า ให้ผู้จ๋าใจเอารวบว่าท่าน มือเขาไหลเหมาเขาเมื่อว่าท่าน เขามาชิบแผงเอาชิบแผงปูว่าท่าน มาโทษพ่ออยู่กระเรื่อง
ครับปู
ไก่พ่อกับผู้บอกมาว่าท่าน มือนี่บอกเก้าเกิดว่าท่านความก็พอบอกชิบเกิดก็ไปเอาชิบเกิดความผู้รู้มาเพราะว่าชิบเก้ามาคู่ว่าก็ไปหอบชิบเก้ามาเรื่อง
ครับปู
ความมือสือออกแค่เพราะว่า16ว่าท่าน ไปหอบ16มาอีกเรื่องว่า
ครับ
ถ้าออกแค่เรื่อง
ออกไปเลยปู
ออก17โอ้
สาธุสาธุปู
ถ้ามือบ้านฝันว่าบ่ออกก็จะไม่คู่ขาชิมเหมือนโอ้ ถ้าออกคลิปนี้ก็เป็นข้อว่าท่าน ถ้าพวกก็ว่าไปกันก็ยืม
ครับ
ว่าให้ข้อมันหาย
บัดนี้ไอ้ที่ปูว่าพญานาคเป่าเนี่ยปู
ใช้ว่าหนัง
ที่ปู่ว่าพญานาคเฝ้านะครับ
11น่ะ
ครับ
ก็เป่าว่าค่ะ11น่ะ
เฝ้าครับ
แล้วยืมคือเสียงบ่ได้ว่าเป่าบ่
ปู่พญานาคก็แม่นน้ำเจ็ดสิปู่ ปู่พญานาคก็แม่นน้ำเจ็ดสิ
ก็แค่ว่าเป่าหรือ
ครับ แล้วก็ความ
ว่าพญานาค11ก็เป่าหรือ
ครับปู่แล้วก็แม่ครูฝันเห็นบันไอ้ที่ปู่ประทานโชคให้แม่ปู่
ประธานโชค
ครับ
แม่ครู่ฝันเห็นบ้านเจ้าของ
ครับ
ว่าคนมาหลาย
ครับ
มันก็มาหลายอีหลีนี่แหละคนก็ได้ ว่าเต็มหน้าบ้าน
ครับ
มันก็เต็มหน้าบ้านอีหลีอย่างนี้ฝันก็ได้ แต่คือให้ว่าจังเลย
แม่ครูฝันแม่นบ่ซั่นปู่
เอาก็ยังว่าฝันเนาะเรื่อง ฝันก็คือฝันเรื่อง
ครับ
อันนี้ความจริงได้นี่นั่งดูเนี่ยคือว่าความฝันฉันจริงหรือจังไง จังจะกับความฝันมาคู่พอสิเข้าเว้า
แล้วปู่บัดนี้เม็ดฝันแม่ครูคือเก่าเหรอปู่
บ่เรื่องฝันก็เป็นฝันเนาะอันนี้เว้าเหมือนเรื่อง
ครับปู่
เว้าของชดๆตัวเป็นๆยังบ่เชื่ออีกแล้วสิบ่เชื่อความฝันน่ะ
เสื้อครับปู่เสื้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs>
เรื่องเนาะ
เสื้อปู่คือเก่าเหรอครับ
เรื่องจะเชื่อพ่อไหม
เชื่อครับ
หรือจะเชื่อความฝันเมื่อครู่
เสื้อปู่ครับ
แต่ว่าพอว่ามันมาน้ำกันนะ
เนาะ
เนาะ
มานำกันติปู่
เอามากับมาน้ำกันแล้วคนผู้เดียวฝันเนาะ
ครับ
ผู้แต่ใครบอกก็อาศัยแม่คู่เดียว
มีหมู่มานำอยู่มีหมู่มานำอยู่ติปู่บ้านหลังใหม่
มึงงูดูดิ ว่าแม่คู่บ่ได้รู้โดดเดี่ยวเดียวดายเด้อหมู่บ่อึดบ่อยากเต็มบ้านเต็มเมืองนู่น
มี หมู่บ่อยากกันบ่ปู่
มึงจะยืมดอกอึดหมู่ แม่คู่บ่อึดหมู่เด้อ
ครับปู่
มือหมู่มือพวกมาหลังนี่กับมือหมู่ไปหลังผู้กับมือหมู่เด้อ
ครับ
แต่ว่ายืมบ่ค่อยมือหมู่
ครับปู่
คนบ่เว้านำยืม เพราะว่ายืมเว้าเหมือน
มีแต่เหียนแหล้วปู่หมู่
เรื่องบ่มือหมู่เหมือนเนาะ
ครับ
ปล่อยโดนแค่พออยากปล่อยมายืมมือ
ครับ
นึกว่าพอมาเว้าว่าซั่นก็ได้เว้าจักหน่อยเนาะ
ครับปู่
เว้าให้ลูกหลานคลายเครียดคือเรายืม
ครับ
พากันตั้งใจคักแน่เที่ยวแต่เรื่อยกันน่ะ ว่าเขียนปากกาคือปากกาคือบ้านกับพ่อคือบ้านเด้อ
ครับปู่
เอาสมมุติขึ้นมาเนี่ยบ่เชื่อถ้าเบิ่งเด้อ นี่เอาขึ้นมาเนี่ยเอากูก็คืออะไรเรื่องแท้ปากกาเอามันออกก็ กูเอาเว้าว่าซั่น พ่อกระเทือแล้วปล่อยมันคือตอรออยู่ ทุ่มเบิ่งดูหน้าจอ ขณะนี้คุณปู่ตาจะสอนหนังสือแล้วนะว่าซั่น เปิดไว้เรายืมบ่เชื่อถ้าเบิ่งคือหัวขวัญกับของดูหั่น ขายเขียนอย่างเดียวเหมือนก็คือว่าฟังพอบอกจากมือบอกก็คือมึงจะเขียนแต่เรื่องบอกมึงจังไง AOR แต่พิจารณาจะเหมือนแม่บ่ได้เรื่อง
ครับปู่
ก่อนคือชื่อเรียกชื่อเบอร์อยู่ฟังพอบอกก่อน
AOR
ว่าเกี่ยวหยังหรอกเยี่ยม อันนี้ฟังพ่อบอกก่อน
ครับปู่
การที่ได้เงินมาการที่ได้มาขังมันเป็นจังไหนพ่อบอกให้ฟังก่อนมันไม่ว่าตัวได้คือลูกตามเอาเลย
ครับ
แค่สติและปัญญา ให้แล้วแค่บุญเข้ามาบ่หอดมันกับบ่ได้หรอกหรือ
ครับ
ของมูนี่เงินเทวดา หูจักบ่ การเสี่ยงโชคมันบาดเสียวคือหยังเรื่อง
ครับปู่
คือการโดดลงจากเครื่องบินลงมาข้างล่างพุ่นน่ะ ก็คือรวดบ่รวด ให้กระโดดสลิงเขาขาดเรื่อง
ครับ
ตายกลางอากาศก็ยังมือเลยเรื่อง
ครับปู่
ผู้นั้นคน กระลงมาถึงจุดเรื่อง
ครับ
แขนลงมาวัน ถึงว่าลงอยู่อุดรธานีคุณอยากไปลงอยู่กรุงเทพคุณ มันเปิดกระชันจะเรื่องมันบ่ตรงเป้าคนไหนคือหาเทื่อเมื่อจะเครื่องบินเมื่อจะเขามือกล่องเร่งยังตกน้ำทะเลเลยแต่ยังมือเรื่อง
ครับปู่
หาคนกระดับเทียบที่ว่าไหว หาคนน่ะหูจักบอก หาคนกระตกที่ดีหาคนกระตกน้ำหาคนตกอยู่ภูเขากับมือเอื้อม
ครับปู่
เขาโดดลงมากๆผู้คนดูคุณน่ะปลายต้นไม้ก็ยังมือเลย มันว่าตรงปกปันไหนคือเรื่อง คือพ่อได้อธิบายให้ฟัง
ครับ
คือมันได้คู่คนมันเป็นไปบ่ได้หรอกหรือ เห็นคนได้ร้าน กูคือได้หน่อยคือผัดว่า เมื่อเด้อก็ได้หลายแล้วของเงินบ่อึดว่าท่านว่าอยู่ ผู้บ่อึดอย่างเรื่อง
FC ว่าจับปากการอเขียนแล้วปู่
บ่ถูกจักเทื่อว่าซั่น หูจักอยู่ดอกเอฟคือเอฟเชอร์ก็ได้ หูจักว่ารอนั่นล่ะจะแกล้งคน
FC ทักมาว่าลูกกำลังจับปากการอเขียนก็ได้
อีพอจะไม่หูจักบ่หูจักจังไหน รอแชร์อยู่นั่น อีพอถือว่าเรียกตอนไหนว่าซั่น เว้าแต่ต้องงวดนั่นมา ก็เว้าให้ฟังแล้วเที่ยวยังอีก
บอกตองหมดแม่นบ่ปู่
เที่ยวยังมากไม่กระโดดกระเดือดใช่
ครับ
เรียกมือแต่ว่าร้อยตัวเถอะพ่อเว้าถูกไหมพ่อบ่เว้าเด้อ พ่อก็เว้าแต่ตัวมันคือออกกันตัว
ครับ
เรียกร้อยตัวเถอะพ่อว่าเหมือนมันเป็นไปบ่ได้เรื่องแต่พ่อให้เขาเนี่ยงั้นพักกันคือยากรุ่นเนี่ย
ครับปู่ ครับ
เรียกผู้ตากระมือ17 19 16 61
61
มือใครเนี่ย
จ้าปู่
กันยังพากันคึกยากปรึกษาหารือกันดูนะ
อือ
คือปรึกษากันยากกระโดกกระเดือก เฮ้ย พวกเขาลงไปเอาเรื่องเอาหน้าตัว
ครับปู่
เมืองบาดาลคุณตัว เมืองบาดาลจังยังไม่คู่จังลงไปเอา
อันแม่ครูต้องไปเอาถูกต้องบ่ปู่ ถูกต้องบ่
ด้วยดวงจิตนั่นแหละลงไปเอาขนาด กุญแจเบอร์17มันจะเปิดได้
ครับ
แต่ก็มีกุญแจรับอีกเรื่องว่า
นี่กุญแจลับอีกติปู่
นี่เรามันกลุ้มใจหน่อยกุญแจรับ
กุญแจลับ กุญแจสำรองนั่นติปู่
นั่นแหละยืม
โอ้ครับปู่
บ่สามารถจะคนร่วมรู้ได้ยื
ครับ
มกุญแจรับยืม
ครับ
เดี๋ยวจังว่าเนาะยืมกุญแจรับเขาว่างก็
ครับปู่
รับขันก็ใหม่ ขนาดว่าท่านรับขันยืม
ครับ
ไปแล้วครึ่งชั่วโมงแล้ว
<laughs>